ปวดขา ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดไหล่ ปวดหลัง ฟังทางนี้ สวัสดีครับ Kumviang Natural Farming นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสูตรบอกลาโรคกระดูกพรุนนะครับ ด้วยสมุนไพรในครัว สำหรับเพื่อนๆ นะครับ ที่มีอาการทุกข์ทรมานนะครับ เนื่องมาจากอาการปวดขา ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดไหล่ ปวดหลังนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ทำตาม ท่านจะไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะครับ โรคกระดูกพรุนนั้นนะครับ เป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ และเป็นภัยเงียบ หลายท่านอาจคิดว่าโรคกระดูกพรุนนั้นนะครับ เป็นไปตามวัย เป็นไปตามอายุนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ เรื่องอาหารการกินต่างๆ นะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวช่วยเร่งทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนนั้นเร็วยิ่งขึ้น แม้ว่าเราจะมีอายุน้อยนะครับ เพื่อนๆ เคยสังเกตไหมครับว่า สัตว์ป่าที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าสัตว์ป่าที่กำลังให้นมลูกนะครับ เขามักจะแสวงหานะครับ หรือว่าชอบไปขโมยนะครับ ไข่ไก่ป่าหรือว่านกป่าเพื่อเป็นอาหารนะครับ นอกจากไข่สดที่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับ นอกจากนั้นเปลือกของไข่นะครับ ยังเป็นแคลเซียมบริสุทธิ์ตามธรรมชาตินะครับ และร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สัตว์ที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าที่กำลังให้นมลูกนะครับ เขาต้องการแคลเซียมจำนวนมาก เพื่อการเสริมสร้างกระดูกของเขาและกระดูกของลูกที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ดังนั้นเปลือกไข่สดจึงเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นดีนะครับ สำหรับพวกเขานะครับ ในการสร้างกระดูกและเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกของเขาและลูกที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีบอกลาโรคกระดูกพรุนด้วยสมุนไพรในครัว ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ ที่ใครๆ ก็สามารถทำได้ ถ้าหากเพื่อนๆ พร้อมแล้ว เราไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ วิธีการทำก็ง่ายๆ นะครับ และใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือไข่ไก่ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ ผมขอย้ำนะครับว่าต้องล้างให้สะอาดนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นมะนาวนะครับ ผมก็จะใช้มะนาวประมาณ 3-5 ลูกนะครับ มะนาวนั้นนะครับ เขาก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่และให้น้ำมะนาวที่ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆ ให้สังเกตง่ายๆ นะครับว่าน้ำมะนาวที่เราจำเป็นจะต้องใช้นั้นก็คือจะต้องเกือบท่วมไข่หนึ่งใบนะครับ หรือว่ามีปริมาณท่วมไข่ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ หลังจากที่เราบีบน้ำมะนาวลงไปเนี่ยก็จะเริ่มมีปฏิกิริยานะครับ ระหว่างน้ำมะนาวกับไข่ไก่นะครับ ก็คือเป็นการ สกัดนะครับแคลเซียมบริสุทธิ์จาก เปลือกของไข่นั่นเองนะครับ ผมก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ปริมาณของน้ำมะนาวตามความต้องการนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะตั้งทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เขาเกิดปฏิกิริยานะครับ ซึ่งเป็นการสกัด แคลเซียมแบบโบราณนะครับ ซึ่งผมก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ได้ แคลเซียมบริสุทธิ์จากเปลือกไข่นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าแคลเซียมจากเปลือกไข่นี้นะครับ เป็นแคลเซียมบริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติ และร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับอาการโรคกระดูกผุและโรคกระดูกพรุน นี่เป็น เปลือกไข่นะครับที่แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟองขึ้นมานะครับ และไข่ก็จะได้ เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีขาวนะครับ และเราก็จะได้ของเหลว ที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีฟองดำๆอยู่นะครับ เราก็สามารถตักทิ้งก็ได้หรือจะไม่ตักทิ้งก็ได้นะครับ ของเหลวที่ขาวขุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นของเหลวที่อุดมไปด้วยแคลเซียมธรรมชาตินะครับ และเราก็จะนำสิ่งนี้นะครับไปเป็นส่วนประกอบของสูตรบำรุงกระดูกบอกลาโรคกระดูกพรุนนะครับ ที่เราจะทำ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณ 1 แก้วเป๊กนะครับ ซึ่งน้ำผึ้งนี้นะครับถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ที่เป็นส่วนผสมของสูตรสมุนไพรหลายๆสูตรนะครับ ซึ่งนอกจากน้ำผึ้งนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นร่างกายให้สดชื่นและกระปรี้กระเปร่าได้อย่างรวดเร็ว น้ำผึ้งยังช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เราจะสังเกตว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับ เราก็จะมีการอักเสบของเซลล์มากขึ้น ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเมื่อเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกปวดตามกล้ามเนื้อตามข้อตามส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้น กว่าตอนที่เราอายุอย่างน้อยนะครับ นั่นคืออาการอักเสบของเซลล์นะครับ ส่วนประกอบต่อมานะครับก็เป็นขิงนะครับ ผมก็จะใช้ขิงปอกเปลือกนะครับ ประมาณ 1 ขีดนะครับ ทุบให้แตกนะครับ แต่ไม่ต้องกับถึงขนาดตำให้ละเอียดนะครับ ขิงนี้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากแต่ว่าหาง่ายนะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นของขิงก็คือเขาสามารถล้างไขมันได้เป็นอย่างดีนะครับ และช่วยขยายหลอดเลือดของเราได้นะครับ จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายของเราดีขึ้นนะครับ และช่วยลดไขมันและลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย สำหรับผู้ที่รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับ หรือว่ามีอาการหน้ามืดวิงเวียนอยู่บ่อยๆนะครับ ขิงนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ควรรับประทานเป็นประจำนะครับ แต่จะต้องเป็น ขิงซึ่งเป็นขิงที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ สมุนไพรต่อมาก็คือกระชายนะครับ ซึ่งกระชายนั้นนะครับมีสรรพคุณคล้ายกับโสมนะครับ ซึ่งคนสมัยโบราณนะครับใช้กระชายในการบำรุงกระดูกหรือว่ารักษาอาการโรคกระดูกผุและโรคกระดูกพรุนนะครับ เพราะว่ากระชายนั้นนะครับเขามีสรรพคุณในการกระตุ้นให้ร่างกายนะครับสร้างมวลกระดูกใหม่ ซึ่งจะช่วยให้กระดูกพรุนนั้นนะครับมีมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ว่ากระชายที่เรารับประทานนั้นจะต้องเป็นกระชายที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ นอกจากนั้นกระชายยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นกระชายสามารถช่วยบำรุงร่างกายนะครับ และช่วยบำรุงสมรรถนะทางเพศได้อีกด้วยนะครับ เมื่อเรานำส่วนผสมต่างๆนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำส่วนผสมเหล่านี้นะครับ เทลงไปในโหลแก้วนะครับ เราก็สามารถใช้โหลพลาสติกได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นโหลแก้วหรือว่าเหยือกแก้วนะครับ ผมก็จะนำส่วนประกอบทั้งหมดนะครับเทลงไปในเหยือกอันนี้เลยนะครับ สู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ และขั้นตอนนี้ถือว่า สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราจะเติมส่วนผสมสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือนะครับคอมบูชาสูตรทิเบตนะครับคอมบูชาสูตรทิเบตนั้นนะครับเป็นคอมบูชาสูตรโบราณของชาวทิเบตนะครับ ที่มีการดื่มนะครับ และมีการ ส่งต่อน้ำตั้งต้นนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจนถึง ยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่ง คอมบูชาสูตรนี้นะครับเป็นคอมบูชาที่ เลี้ยงนะครับคอมบูชาในชาผูเอ๋อนะครับ ซึ่งชาผูเอ๋อนี้นะครับเป็นชาที่ปลูกนะครับในมณฑลยูนานทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับสถานที่ปลูกเนี่ยจะมีความสูงมากกว่า 2,000 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับ และชาชนิดนี้นะครับเป็นชาชนิดเดียวในโลกนะครับที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ยิ่งบ่มนานนะครับยิ่งดีนะครับ คล้ายกับไวน์นะครับที่มีการบ่มนานนะครับรสชาติยิ่งดียิ่งมีคุณภาพยิ่งมีราคาแพงนะครับ คอมบูชาสูตรทิเบตและ ชาผูเอ๋อนั้นนะครับ เรื่องของรายละเอียดและสรรพคุณผมจะลงไว้นะครับในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เพราะว่าถ้าหากจะอธิบายก็อาจจะยาวจนเกินไปนะครับ เมื่อผมเติมนะครับคอมบูชาลงไปแล้วนะครับ ก็จะทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน การคนนั้นจะต้องใช้ช้อนพลาสติกเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ใช้โลหะในการคนนะครับ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถนำสูตรนี้นะครับไปดื่มได้เลยนะครับ แต่ก่อนการดื่มทุกครั้งนะครับ จะต้องมีการคนนะครับ หรือว่าจะต้องเขย่าให้เข้ากันให้ดีนะครับ ถึงจะดื่มได้นะครับ เพราะว่าส่วนประกอบซึ่งเป็นแคลเซียมนั้นอาจจะนอนอยู่ที่ใต้ก้นโหลนะครับ คือการดื่มเราก็จะดื่มนะครับเช้าเย็นนะครับ ครั้งละ 1 เป๊กนะครับ หลังอาหารนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะบอกว่าดื่มก่อนอาหารได้ไหมนะครับ ก็สามารถดื่มได้นะครับ แต่ว่าสูตรนี้มีส่วนผสมของมะนาวนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกแสบท้องได้ ผมจึงแนะนำให้ทานหลังอาหารนะครับ จะดีที่สุดนะครับ หลังอาหารเช้าเย็นครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ 12 ชั่วโมงแล้วนะครับ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันน่าทาน เพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่ารสชาติของเขาทานยากหรือเปล่า ผมบอกได้เลยนะครับว่ารสชาติของเขาอร่อยมากและทานง่ายมากนะครับ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นทันทีนะครับ สูตรนี้ทำง่ายและไม่ยุ่งยากนะครับ คิดว่าใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคนรู้จักนะครับ หรือมีญาติพี่น้องนะครับ ที่มีความทุกข์ทรมาน เนื่องจากอาการปวดขา ปวดเข่า ปวดข้อนะครับ ปวดหลัง ปวดไหล่ หรือว่ามีความทุกข์ทรมานจากโรคกระดูกผุกระดูกพรุนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ